สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่ X World กันอีกรอบหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวนุชจะสอนการถอนเงินจาก X World ให้นะคะ X World ตัวนี้ เอ่อ เพิ่ง ในคลิปล่าสุดก็รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกว่าจะจะจะถอนเงินให้ดูนะว่าเขาถอนกันยังไง แต่ถ้าใครที่ขี้เกียจไปดูคลิปเก่าแล้วก็ อยากได้เงินฟรีหรืออยากถอนเงินก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ อันนี้คือ มินิเกม ซึ่งมินิเกมตรงนี้เราสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดแอป เพราะว่าหลายคนความจำเครื่องน้อยนะ รวมถึงตัวของหนูด้วยก็ความจำเครื่องน้อย ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปเยอะๆได้ หรือแอปที่ ใช้ใช้แรมใช้รอมค่อนข้างที่มันสูงก็ ก็แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้คะแนนเหมือนกัน นี่ อุ้ย เดี๋ยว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  อันนี้ก็ได้คะแนนเหมือนกัน ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นมินิเกม นี่ ส่วนคะแนนจะอยู่ตรงนี้ เราก็เล่นไปเรื่อยๆค่ะ สะสมไปเรื่อยๆ อ่า ประมาณนี้นะคะสำหรับการเล่นเกมในมินิเกม ส่วนหน้าตาของ X World จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือหน้าตาของแอป วันนี้เดี๋ยวจะสอนการขายเหรียญให้อีกรอบนึงนะคะ ในการขายเหรียญของ X World เอ่อ ไม่ยาก แล้วก็การถอนเงิน บางคนถอนเข้าธนาคารอย่างเดียว บางคนถอนเข้า True Money Wallet ได้ อันนี้ก็ดูเครื่องของเรานิดนึงนะคะว่าเครื่องของเราถอนเข้าอะไร เดี๋ยววันนี้จะสอนการถอนเงินเข้าธนาคารให้นะคะ เพราะว่าของนุชมันถอนเข้าธนาคาร ถอนเข้า True Money Wallet ไม่ได้ ในการถอนเงินของ X World จะอยู่ตรงนี้ นี่ ด้านล่างที่เขียนว่ากระเป๋าสตางค์ ส่วนตรงนี้จะเป็นยอดเงินของเราทั้งหมด นี่จะเป็นสินทรัพย์ของเราทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้ ในการถอนก่อนที่จะถอนได้ ก่อนที่จะถอนเราต้องมาตรงนี้ก่อน การค้าขาย ซึ่งเรามีเหรียญ ยู เอส ดี ที เราจะต้องทำการขายเหรียญ ยู เอส ดี ที ก่อน นี่ตรงนี้ อ๋อขออภัย เรามีเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี เราจะต้องทำการขายเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี เป็น ยู เอส ดี ที ก่อน แล้วเราค่อยสามารถ กดถอนเงินได้ ในการขายก็คือตรงนี้นะ นี่นี่อ่าให้เรามาตรงคำว่าขาย เสร็จแล้วตรงเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะขายกี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ซึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถกดแม็กตรงนี้ได้นะคะ อ่ะ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างตรงนี้ก็ได้ เขาจะคำนวณให้เราเลยนะคะว่าเราจะได้ อ่า ยู เอส ดี ที ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ก็ได้ เจ็ดจุดสี่สี่ เสร็จแล้วกดตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าขายออก นี่ค่ะ ออเดอร์สำเร็จ คำสั่งซื้อของคุณอาจจะเติมบางส่วน อยู่ที่ราคา โอเค อันนี้ขายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดู นี่ค่ะ ระบบแจ้งเตือนไว้แล้วนะคะว่าคำสั่งซื้อสำเร็จ ตอนนี้เราขายเหรียญหมดแล้วนะคะ เราขายเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะถอนเงินเข้าธนาคาร ในการถอนก็จะอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าถอน อย่างที่บอกค่ะว่าบางคนถอนเข้าธนาคารได้ บางคนถอนเข้า True Money Wallet ได้ ซึ่งในการถอนเงินก็คือตรงนี้ที่เขียนว่าขาย นี่นะ เสร็จแล้วกดที่คำว่าทั้งหมด เอ่อ ยอดขั้นต่ำที่เราจะสามารถขาย ขาย ขาย ขายเหรียญได้หรือแลกเปลี่ยนเหรียญได้ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ดี ที นะคะ ตอนนี้ของนุชมี สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ เนี่ย สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ เพราะว่าเราเลือกทั้งหมดใช่ไหม เสร็จแล้วให้เราเลือกด้านล่างตรงนี้ที่เขียนว่าเลือกวิธีการชำระเงิน ใครไม่มี True Money Wallet ก็สามารถถอนเข้าธนาคารได้ แต่ก่อนที่เราจะกดถอนให้เราไปใส่ข้อมูลธนาคารให้มันเรียบร้อยนะคะ อย่างเนี้ย นี่นี่ตรงนี้ อ่า ข้อมูลธนาคาร เลือกบัญชีธนาคาร ใส่หมายเลขบัญชี แล้วก็ใส่ชื่อ ใส่นามสกุล เสร็จแล้วกดที่ยืนยันการขายได้เลย ส่วนใครที่จะถอนเข้า True Money Wallet ก็ ก็ไม่แตกต่างกันค่ะ การใส่เบอร์ Wallet ใส่ชื่อ ใส่นามสกุลเหมือนกัน อ่ะ ต่อไปก็กดที่ยืนยัน เสร็จแล้วเขาให้เราใส่รหัสผ่านธุรกรรมที่เราได้ตั้งไว้ อันนี้นะเขาขึ้นว่าการส่งสำเร็จ รอการชำระเงิน ตอนนี้ใน ใน ใน เคแบงค์ ไม่มี ในการแจ้งเตือนของกสิกรไม่มี เดี๋ยวเรารอเงินเข้า อันนะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ยอดของเราลดแล้ว หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้านะคะ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน เมนูสามขีดมุมบนด้านซ้าย เราก็สามารถไปกดคัดลอกลิงก์ของเรา แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ในการขายเหรียญของ X-World ก็จะประมาณนี้นะคะ ลอง ลองดูได้สำหรับคนที่ เอ่อ เอาง่ายๆ X-World มันเป็นอีกช่องทางหนึ่ง มันเป็นวิธีการหาเงินออนไลน์อีกช่องทางหนึ่ง หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามัน มันยุ่งยากซับซ้อน แต่ว่ามันก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าอารมณ์ของเขาอ่ะมันเหมือนแท็บคอยนะ ดาวน์โหลดแอป อ่า ดาวน์โหลดแอปมาแล้วก็สะสม สะสมเหรียญ ถอนเงิน มันอาจจะแตกต่างกันแค่ X World มันจะมีตัวตัวลูกเล่น ลูกเล่นนิดนึงก็ตรงที่ว่า มันจะเป็นอ่า ยู เอส ดี ที ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นแท็บ Coin ก็คือเหรียญแล้วก็ถอนเข้า True Money Wallet โดยตรง แล้วก็ X World ตัวเนี้ยมันถอนเข้าธนาคาร ถอนเข้าธนาคารได้ หลายคนก็เลือกใช้วิธีการแบบนี้ แต่หลายคนไม่มีธนาคารก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็ไม่ได้อยากถอนเงินเข้าธนาคารนะ ฉันอยากถอนเข้าธนาคาร เออฉันอยากถอนเข้า True Money Wallet มากกว่า อืม การหาเงินออนไลน์มันไม่ได้มีแค่ Wallet เท่านั้น มันมีอย่างอื่นที่สามารถได้เงินด้วย ก็ลองดูละกันนะคะสำหรับคนที่ชอบ แต่ถ้าใครไม่ชอบจริงๆ ก็ปล่อยผ่านไปได้นะ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน อ่ะ ประมาณนี้สำหรับการมาเอ่อสอนการขายเหรียญจาก X World แล้วก็มาบอกวิธีการหาคะแนนของ X World ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ